titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเกาหลีใต้ได้ยืนยันการซื้อลิขสิทธิ์ การออกอากาศของตำนานลั่วหยาง ซึ่งได้ออกอากาศแบบคู่ทางทีวีดาวเทียม และออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบของเสียงต้นฉบับและคำบรรยาย ละครเรื่องนี้นำแสดงโดยหวงเสียน หวังอี้ป๋อ ซ่งเฉียน และซ่งอี้ ซึ่งได้ออกอากาศไปแล้วในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีกระแสการตอบรับที่ดีมาก คุณไต้อิงหัวหน้าโปรดิวเซอร์ของละครเรื่องนี้ ได้กล่าวว่า ตำนานลั่วหยางได้รับการเผยแพร่อย่างประสบความสำเร็จ ไปยังประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย เวียดนาม กัมพูชาและประเทศอื่นๆ และจะเผยแพร่ไปยังแพลตฟอร์มหลักๆ ทั่วโลกในอนาคต ล่าสุดชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยรายชื่อละครที่จะออกอากาศ ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของดราก้อนทีวี มีผลงานมากมายที่สามารถดึงดูดสายตาผู้ชม และเป็นสิ่งที่ผู้ชมรอคอยมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าละครเรื่องใหม่ของหวังอี้ป๋อกำลังจะมา อย่างไรก็ตามหวังอี้ป๋อก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ได้รับความนิยม และร้อนแรงมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ด้วยการระเบิดของเฉินชิงลิ่งทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ ในขณะเดียวกันซีรีส์นางโจรที่ประกบคู่กับเจ้าลี่อิง เจ้าแม่หมื่นล้านวิวได้มีจำนวนการออกอากาศในระดับที่สูงมาก และมีชื่อเสียงที่ดีมากเช่นเดียวกัน ในผลงานการออกอากาศล่าสุดเรื่องตำนานลั่วหยาง เป็นการยืนยันอีกครั้งถึงความสามารถ และทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขา ด้วยความมุ่งมั่น ขยันและทำงานอย่างหนัก ทำให้ผลงานด้านภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของหวังอี้ป๋อ ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะพบกับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น Being a Hero ทีม Police Unit ภาพยนตร์เรื่องนิรนามและราชาแห่งท้องฟ้า ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ตอนนี้มีรายงานว่าในรายชื่อของละครโทรทัศน์ ที่จะออกอากาศในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของดราก้อนทีวี Being a Hero ของหวังอี้ป๋อก็อยู่ในรายชื่อเช่นเดียวกัน ละครเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวระหว่างสายลับกับตำรวจ และเป็นการพบกันครั้งแรกของหวังอี้ป๋อและนักแสดงที่ทรงพลังมาก เฉินเสี่ยว ละครเรื่องนี้เป็นแนวละครลูกผู้ชาย ไม่ได้มุ่งเน้นในด้านความรักเช่นละครไอดอลเรื่องอื่นๆ และบทบาทของตัวละครหญิงซึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เจ้าเจ้าอี้ รับบทเป็นตำรวจหญิง ในละครเรื่องนี้เธอเป็นเพื่อนร่วมงาน และเป็นเพื่อนร่วมทีมของหวังอี้ป๋อ ซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอดูดีมากและรูปลักษณ์ของเธอในละคร ก็สะดุดตามากเช่นเดียวกันค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนิรนามเป็นความร่วมมือกับสามนักแสดง ที่ทรงพลังและมีผู้ชมมากกว่า แปดหมื่น คน อยากดูเรื่องนี้ นอกจากนี้ปักกิ่งยูทเดลี่ยังได้ขนานนามเรื่องนี้ว่า เป็นสิ่งที่คู่ควรกับความคาดหวังของผู้ชมมากที่สุด ในฐานะภาพยนตร์ Victory Trilogy ของปอนาพิกเจอร์ เรื่องนิรนามได้รับความสนใจไม่น้อยไปกว่า ทะเลสาบฉางจิน ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ไม่ว่าจากมุมมองของนักแสดงนำ หรือจากมุมมองของเนื้อเรื่อง นิรนามก็ควรค่าแก่การดูอย่างมากค่ะ อันที่จริงคุณภาพโดยรวมของ Victory Trilogy ของปอนาพิกเจอร์นั้นสูงมาก สองผลงานแรกทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศไปแล้ว เจ็ดพัน ล้าน สำหรับเรื่องหมอจีนมีบ็อกซ์ออฟฟิศอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง พันล้าน และทะเลสาบฉางจินมีบ็อกซ์ออฟฟิศอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดห้า พันล้าน และนิรนามเป็นผลงานชิ้นที่สามของ Victory Trilogy ของปอนาพิกเจอร์ ในแง่ของเนื้อหานิรนามได้ครองใจผู้ชมอย่างมากเช่นเดียวกัน กับสองผลงานแรก ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานที่มีธีมเกี่ยวกับความรักชาติ มีฉากหลังจากการบุกโจมตีฐานทัพของญี่ปุ่น และบอกเล่าเรื่องราวของสมาชิกใต้ดิน เพื่อที่จะส่งข้อมูล เมื่อพิจารณาจากรายชื่อของนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ หลายคนก็คาดเดาว่าน่าจะสามารถทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศได้ดีมากเช่นเดียวกัน ดาราที่โด่งดังที่สุดร่วมงานกับนักแสดงรุ่นเยาว์ที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมมากที่สุด อย่างหวังอี้ป๋อ เรียกได้ว่าเป็นการประกบคู่ของหวังอี้ป๋อ กับสามนักแสดงที่ทรงพลังมากที่สุด ได้แก่โทนี่เหลียง โจซิน และหวังชวนจุน ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงระดับ first class เลยก็ว่าได้นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการรับประกันคุณภาพของภาพยนตร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงหัวข้อและความนิยมของภาพยนตร์อีกด้วย อันที่จริงทักษะการแสดงของหวังอี้ป๋อนั้น ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเทียบกับนักแสดงชั้นนำส่วนใหญ่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้จบการแสดงมาก่อน แต่เราก็ต้องยอมรับว่าหวังอี้ป๋อนั้นมีประสบการณ์มากจริงๆ การรับรองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับศิลปิน ข้อมูลและคำพูดของการรับรองนั้นยังสามารถสะท้อนถึงชื่อเสียง และมูลค่าทางการค้าของศิลปิน มูลค่าทางการค้าของหวังอี้ป๋อนั้นทรงพลังมาก และสูงเป็นอันดับหนึ่งของศิลปินทั้งหมด การรับรู้ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับโฆษกหวังอี้ป๋อ เขาได้รับความสนใจอย่างมากตั้งแต่เขากลายเป็นโฆษก ระดับโลกของเก้าอี้นวดไฟฟ้าโรงไทย หวังอี้ป๋อยังได้สร้างผลกำไรระดับสูงให้กับแบรนด์อีกด้วย เมื่อเร็วๆนี้ในรายงานประจำปีของแบรนด์ หวังอี้ป๋อได้รับการยกย่องอีกครั้ง นอกจากนี้หวังอี้ป๋อยังได้รับฉายาว่า หมูนำโชคในโลกของการรับรองอีกด้วย อันที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หวังอี้ป๋อได้รับการยกย่อง อย่างเป็นทางการ ในการรับรองของอันทา เนื่องจากอันทาเป็นแบรนด์กีฬาที่มีชื่อเสียงในประเทศจีน อันทาจึงมีความระมัดระวังมากในการเลือกโฆษก หวังอี้ป๋อเป็นพันธมิตรที่ดีที่ได้รับการคัดเลือกของแบรนด์ และนอกเหนือจากมูลค่าทางการค้าและความนิยมของหวังอี้ป๋อแล้ว แบรนด์ยังให้ความสำคัญกับเขาที่เป็นนักกีฬาอีกด้วย เขาสามารถขับเคลื่อนผู้คนในวงการกีฬาได้มากขึ้น กีฬาของหวังอี้ป๋อมีจิตวิญญาณเข้ากันได้ดีมากกับแบรนด์ และผู้คนจำนวนมากขึ้นหลงรักแบรนด์ในประเทศ ในขณะเดียวกันในรายงานประจำปีของโรงไทย ชื่อของหวังอี้ป๋อนั้นโดดเด่นอย่างมากค่ะ ในรายงานนี้ได้เน้นอย่างชัดเจนว่า แบรนด์ได้ใช้โฆษกคนใหม่หวังอี้ป๋อ เพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูประชากรผู้บริโภคของแบรนด์ ในท้ายที่สุดโรงไถอีคอมเมิร์ซประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ในทางกลับกันจากยอดขายที่ลดลงโดยรวมในจิงตง ดอท คอม ทีมอล และอุตสาหกรรมอื่นๆ ได้เติบโตขึ้น ข้อมูลนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าหลังจากการรับรองของหวังอี้ป๋อ แบรนด์ได้บรรลุผลของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นอกจากนี้แบรนด์ยังใช้คำอธิบายว่า มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และมีแรงผลักดันที่แข็งแกร่งในการทำลายขอบเขต ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าหวังอี้ป๋อมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมแบรนด์ได้มากจริงๆค่ะ อันที่จริงแล้วแบรนด์ร่งไทยได้ร่วมมือกับศิลปินยอดนิยมหลายๆคน แต่การที่เน้นหวังอี้ป๋อนั้นเป็นการให้ความสำคัญที่สุด และก็น่าประหลาดใจที่สุดสำหรับทุกคน แฟนๆหลายคนเรียกเขาว่าหมูนำโชคในโลกของการรับรอง และเหตุผลที่เรียกว่าหมูนำโชคก็เพราะว่า แฟนๆชอบใช้คำว่าหมูน้อย เพื่ออธิบายถึงหวังอี้ป๋อ ต้องบอกว่าหวังอี้ป๋อมีอิทธิพลอย่างมาก ในฐานะโฆษกชื่อเสียงของเขานั้นดีมากเสมอ ในปี สองพันยี่สิบสอง เซียวจ้านไม่ว่าจะในแง่ของความนิยม บนอินเทอร์เน็ตหรือความสำเร็จของเขาในงานภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ ถือได้ว่าเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่สิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือ คำบ่นมากมายจากกลุ่มคนบางคนบนอินเทอร์เน็ต เมื่อมองย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ สองสองเจ็ด หรือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ทำให้เกิดความขัดแย้งทางอินเทอร์เน็ต และเพลง Made to Love ได้เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ในปีเดียวกัน และตอนนี้ก็ครบรอบ สอง ปีพอดี ในขณะนั้นเซียวจ้านอยู่ที่จุดสูงสุดของเหตุการณ์ สองสองเจ็ด ทรัพยากรและการรับรองเชิงพาณิชย์ต่างๆได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในเวลานั้นการเปิดตัวของเพลง Made to Love ของเซียวจ้าน ทำให้เกิดการร้องเรียนจำนวนมาก กลุ่มคนเหล่านี้ยังได้ใช้ประโยชน์จากความคิดเห็นของสาธารณชน เพื่อกล่าวหาว่าเซียวจ้านขาดเงินในตอนนั้น หลังจากปล่อยซิงเกิลก็เกิดปรากฏการณ์พิเศษ เพลงนี้ได้สร้างสถิติมากมายและจนถึงตอนนี้ก็มียอดขายเกิน หนึ่งร้อย ล้านหยวน ซึ่งไม่มีใครเทียบได้ในอุตสาหกรรมบันเทิง บนจีนแผ่นดินใหญ่ และยังได้ขึ้นแท่นอยู่ในอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย ตอนนี้ครบรอบปีที่สองของการเปิดตัวของเพลงนี้ เพื่อเป็นที่ระลึก แฟนๆและแฟนใหม่จำนวนมาก ได้ซื้อเพลงนี้อีกครั้ง และเพลงนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งในรายชื่อเพลงขายดีประจำวันอีกด้วย ดูเหมือนว่าละครเรื่อง The Oath of Love ได้ทำให้เซียวจ้าน สามารถดึงดูดแฟนใหม่อีกมากมาย นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนยังฉลองวันเกิดให้กับเพลงนี้อีกด้วย แฟนๆของเซียวจ้านมักเรียกเพลงนี้ว่า เจ้าหญิงน้อยหรือเจ้าหญิงกวงเตี้ยน พวกเขาถือไว้ในฝ่ามือเสมอ Made to Love ของเซียวจ้านเปิดตัวในวันครบรอบปีที่สอง และมันก็น่าทึ่งมากที่ได้ขึ้นเป็นอันดับต้นๆ ของรายการขายดีที่สุดประจำวันอีกด้วย ในฐานะดาราที่โด่งดังที่สุดในประเทศจีนในปัจจุบัน เซียวจ้านยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่มาก แต่ความนิยมของเขานั้นอยู่ไกลเกินเอื้อมของเพื่อนๆในวงการหลายคน สิ่งที่ทำให้คู่ต่อสู้ของเขากังวลมากที่สุดก็คือ ทุกครั้งที่เซียวจ้านมีผลงานออกสู่ตลาด ผลงานของเขาได้กลายเป็นธุรกิจที่มีประสิทธิภาพในระดับสูง ในปี สองพัน ยี่สิบสอง ละครเรื่อง เอส โฟร์ และ The Oath of Love ยังคงตราตรึงและอยู่ในความทรงจำของทุกคน และผลงานของเขาก่อนหน้านี้ก็น่าทึ่งอย่างมากค่ะ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานได้ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ออกอากาศ สาม รอบในช่อง ซี ซี ที วี ไม่เพียงแต่ได้รับความนิยมในประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังมีแพลตฟอร์มในต่างประเทศมากมาย ที่ซื้อภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านอย่างต่อเนื่อง ละครเรื่องนี้ได้ออกอากาศบนแพลตฟอร์ม และสถานีโทรทัศน์ในเกาหลีใต้ ประเทศไทย เวียดนาม มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักร ตามข่าวล่าสุด ละครเรื่องนี้กำลังจะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ดี ที เอช ของเมียนมา และเวลาในการออกอากาศจะอยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเวลาทองหรือช่วงเวลาไพรม์ไทม์นั่นเอง ต้องบอกว่าน่าทึ่งอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ The Oath of Love ซึ่งเพิ่งจะสิ้นสุดการออกอากาศที่ประเทศจีน แต่ได้เริ่มการออกอากาศในต่างประเทศในหลายๆประเทศแล้ว ตามข่าวล่าสุด มอบีมาหนังสือพิมพ์รายใหญ่ที่มีชื่อเสียง ในประเทศศรีลังกา ได้ใช้การแนะนำแบบเต็มหน้ากระดาษในหัวข้อว่า ละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านเรื่อง The Oath of Love ซึ่งทำให้แฟนๆรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเซียวจ้านได้ติดเทรนด์ในศรีลังกาอีกด้วย ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านไปแล้ว ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ได้มีการเปิดตัวผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง บนแพลตฟอร์มวิดีโอต่างๆ ในจีนแผ่นดินใหญ่ จากข้อมูลของสถาบันสถิติไอเมน ได้อัปเดตรายชื่อตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในละครในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ใน สิบ อันดับแรกของรายการ เซียวจ้านได้ปรากฏในรายการ สอง อันดับ สำหรับตัวละคร สอง ตัวของเขาในรายการก็คือ คุณหมอกู้เว่ยจากละครเรื่อง The Oath of Love อยู่ในอันดับที่สอง และคุณทหารสุดหล่อกุยเย่จาก เอส โฟร์ อยู่ในอันดับที่สาม ตัวละครสองตัวนี้เป็นหมอและอีกตัวเป็นทหาร ซึ่งคนจีนให้การยกย่องตัวละครทั้งคู่ในชีวิตจริง อย่างมากค่ะ ดังนั้นจึงค่อนข้างท้าทายมากสำหรับการรับบทบาทนี้ และเซียวจ้านเองเป็นราชาแห่งหัวข้อในการอ่านที่ร้อนแรงมาโดยตลอด ดังนั้นในช่วงเวลาของการออกอากาศของละครเรื่องนี้ เซียวจ้านและตัวละครทั้งสองของพวกเขา จึงถูกค้นหาอย่างร้อนแรงอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ละครเรื่อง The Oath of Love ยังได้ทำเงินอย่างมหาศาล ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของการโฆษณาบนเว็บแคสต์อีกด้วย จากการสรุปผลที่เกี่ยวข้องกับผลงานของไตรมาสแรก นอกจากการแสดงที่มีคุณค่าให้กับผู้ชมแล้ว ละครทีวียังเกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิต หรือแพลตฟอร์มอีกด้วย เนื่องจากตอนนี้เป็นยุคทองของการแพร่ภาพทางอินเทอร์เน็ต จึงมีโฆษณาจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ต ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ละครโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงเช่นละครฮิตเรื่อง A Lifelong Journey ละครการตลาดยอดนิยม The Beginning ละครเรื่อง Climbing Guide และละครรักโรแมนติกเรื่อง The Oath of Love ที่ร้อนแรงมาก ในบรรดาละครทีวีที่ได้รับความนิยมเหล่านี้ ละครที่ทำกำไรได้มากที่สุดก็คือ เรื่อง The Oath of Love ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหยางจือ ตามสถิติจากแพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้ ในระหว่างการออกอากาศของละครเรื่องนี้ ได้มีจำนวนโฆษณาที่ลงทุนโดยแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Tencent Video สูงถึง สี่สิบเจ็ด รายการ แม้ว่าจะไม่ดีเท่าเรื่อง Home of the Heart ที่มีมากถึง สี่สิบเก้า รายการ แต่เวลาในการโฆษณาทั้งหมดก็สูงมากเป็นประวัติการณ์ ซึ่งสูงถึง ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า วินาที อาจกล่าวได้ว่าเป็นข้อมูลที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยทั่วไปแล้วการโฆษณาจะวัดเป็นวินาที ดังนั้นจากสถิตินี้ The Oath of Love ได้กลายเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ แห่งการโฆษณาในไตรมาสแรก ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มและนักลงทุนได้ทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลทีเดียวค่ะ อันดับที่สองก็คือ Home of the Heart ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด เนื่องจากนำแสดงโดยไหซิง ถงเหยาและคนอื่นๆ ประกอบกับเนื้อเรื่องที่ดีมากจึงถือว่าเป็นละครที่น่าจับตามองมากเช่นเดียวกัน ซึ่งมีโฆษณามากถึง สี่สิบเก้า รายการ และมากกว่าอันดับแรก แต่เวลาในการโฆษณาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด วินาที ซึ่งน้อยกว่าอันดับแรก อันดับที่สามก็คือ Criminal Guide มีโฆษณาเพียง เก้า รายการ แต่เวลาในการโฆษณาก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก วินาที ถือได้ว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับแพลตฟอร์มอย่างมากค่ะ อันดับที่สี่ก็คือ The Beginning มีโฆษณาทั้งหมด สิบสาม รายการ ด้วยระยะเวลาโฆษณา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วินาที และสิ่งที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ ละครฮิตเรื่อง A Lifelong Journey ในขณะที่ออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี ต้องบอกว่าเรตติ้งนั้นสูงมากจริงๆค่ะ และเป็นไปได้มากว่าจะเป็นเรตติ้งสูงสุดของแพลตฟอร์มในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามมีโฆษณาบนอินเทอร์เน็ตเพียง สิบเอ็ด รายการเท่านั้น และระยะเวลารวมต่ำที่สุดในจำนวนซีรีส์ทางโทรทัศน์ทั้ง ห้า เรื่อง ซึ่งมีเพียง ห้าร้อยยี่สิบ วินาที เมื่อพิจารณาจากจำนวนการโฆษณาแล้ว ไม่สามารถเทียบได้กับระยะเวลาของโฆษณา เนื่องจากรายได้นั้นถูกคิดจากระยะเวลาในการโฆษณา ก่อนหน้านี้มีแฟนๆบางคนบอกว่า เมื่อพวกเขาดูละครเรื่อง The Oath of Love พวกเขาไม่กดข้ามโฆษณาอีกด้วยค่ะ ในที่สุดละครเรื่องนี้ก็ทำเงินได้อย่างมหาศาลในไตรมาสแรก และค่าโฆษณาของการออกอากาศทางออนไลน์ กลายเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโฆษณาทางโทรทัศน์ที่เปิดเผยล่าสุด ก่อนถึงตอนจบมีมากถึง เจ็ดสิบหก รายการ ซึ่งมากกว่าโฆษณาทางออนไลน์มากถึง สอง เท่า นั่นก็หมายความว่าหูหนาน Satellite ที วี ก็รับรายได้อย่างมหาศาลเช่นเดียวกันค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ